สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับกับช่องโยพันล้าน channel นะครับเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้ไปถ่ายที่ตลาดให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เอาไว้พรุ่งนี้ เอาไว้วันจันทร์ดีกว่าเนาะค่อยไปถ่ายเพราะว่าวันนี้ซื้อของเยอะ และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นวันอาทิตย์เนาะคนในตลาดเยอะเลยวันนี้ ก็เลย ไม่อยากจะแบบ ถ่ายเพราะว่ามันคนวุ่นวายเนาะเพื่อนๆเนาะ ผมก็เลย มาถ่ายที่ร้านเลยดีกว่ามาถ่ายที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของผมเองเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เปิดหน้าร้าน ทำอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำซุปอะไรก็ได้หมดแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบร้านกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำซุป เราก็ได้แล้วเนาะ น้ำซุปหมูน้ำซุปเนื้อเดือดแล้วนะครับ ผักก็ได้แล้วนะครับเตรียมพร้อมหมดแล้ว ส่วนทางด้านลูกชิ้นก็ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อเนาะ เส้นของเราก็พร้อมแล้วนะครับวันนี้ซื้อเส้นมาเยอะเลย หน้าร้านก็เปิดพร้อมขายแล้วนะครับเพื่อนๆ ข้าวก็หุงเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆวันนี้ เอาคลิปสั้นๆแค่นี้พอเนาะคลิปสัก 2-3 นาทีนะเพื่อนๆเนาะ ให้เพื่อนๆรอดูพรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายที่ตลาดให้เพื่อนๆได้ดู ถ่ายที่มุมใหม่ๆนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วตลาดบางกะปิเป็นตลาดที่กว้างมากเลยเนาะ แต่ก็ถ่ายไม่หมดอย่างว่าแหละ ก็ ตอนนี้ก็รอคุณศรีภรรยาลงมาอย่างเดียวแล้วครับเพื่อนๆแล้วก็รอให้ลูกค้ามาซื้อมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวนะครับผม เป็นอย่างที่บอกไปนะครับว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเราอยู่ตรงซอยลาดพร้าว130อยู่หน้าโลตัสโปรเฟสนะครับ วิ่งเข้ามาในซอยประมาณ300 เมตรนะครับผมจะอยู่ ฝั่งซ้ายมือถ้าวิ่งมาจากลาดพร้าวถ้าวิ่งมาจากถนนลาดพร้าวเนาะวิ่งเข้าซอยมา แต่ถ้ามาจากรามคำแหง จะวิ่งเข้ามาในซอยรามคำแหง81นะครับวิ่งเข้ามาประมาณ2 กิโลกว่าๆเนาะจะอยู่ฝั่งขวามือ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะเอาไว้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ